สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เอา iPhone iPad อุปกรณ์ที่เป็น iOS device เนี่ยเอามาให้ลูกใช้ลูกสาวเอาไปเล่นเกมกัน ถ้าเกิดเผื่อกลัวว่าเอ้ยเนี่ยคุณลูกจะเอาอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยไปเล่นเกมเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไปทำการซื้อเงินในเกม ซื้อ option ในเกมต่างๆนานาที่อาจทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยบิลมาแล้วหน้ามืดได้ เรื่องพวกนี้บน iOS เองมีวิธีป้องกันอยู่นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยโอเค เราเข้าไปที่หัวข้อนี้ฮะ setting ก่อนนะครับ คลิกเข้าไปฮะที่ setting ปุ๊บนะฮะแล้วมองหาหัวข้อนี่ฮะ general นะครับแป๊บหนึ่งเนี่ยฮะไอ้ general นะครับปุ๊บเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เลือกหาหัวข้อนี้ฮะอ่า restriction นะฮะคือโดยปกติแล้วเนี่ยหัวข้อนี้มันจะเป็น off นะฮะก็ต้องกดนิดนึงก่อนปุ๊บเนี่ยคือถ้าพอกด off ปุ๊บเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยมันจะกล่าวว่าเราจะไม่สามารถแก้ไขมันได้นะฮะก็ต้องทำการเปิดที่ enable ก่อนนะฮะกดที่ enable เนี่ย enable ปุ๊บเนี่ยเขาจะมีพินให้ใส่นะคือเราก็ทำการใส่พินไปสองครั้งนะเพื่อเป็นการตั้งพินครั้งแรกนะฮะปุ๊บอพอเราใส่พินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีหัวข้อให้เลือกครับว่าเราจะทำการปิดตรงหัวข้อไหนบ้างนี่ฮะแล้วเราเลือกมาที่นี่ฮะ in-app purchase นะฮะเลือกปิดซะทีนี้เนี่ยหลังจากเราเลือกปิดปุ๊บเนี่ยก็ให้ไปนี่ฮะปุ๊บแล้วเราก็เลือกดันนะครับทีนี้เนี่ยคือคุณลูกชายลูกสาวก็จะไม่สามารถซื้อคอนเทนต์ในเกมหรือว่าคอนเทนต์อื่นๆที่อยู่ในแอปพลิเคชันได้นะครับก็ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไม่ต้องกังวลแล้วว่าเอ้ยเนี่ยจะบิลมาแล้วหน้ามืดครับผม